ผมก็พยายามจะเอาไอ้เครื่องนั้นไปปิด
ไม่ เนื้อมันติด อย่าเกร็งอย่าปล่อยมือตามสบายนะ ไม่ได้นะปวดใช่ไหมโอเครู้เรื่อง
ช่วยทำอะไรได้มั้ง
เดี๋ยว
เอาไว้เอาใส่ถุงมือไว้
ใส่ดิมีนะ
แต่กระเป๋า
ตัวเดียว
46490 46490ตรวจสอบไว้10 รามคำแหง 24หน้าบิ๊กซี
เห็นไหมเห็นไหม อย่าเกร็งนะปล่อยมือตามสบายจะได้ทำงานง่ายๆ ถ้าเกร็งแล้วมันจะเจ็บจะปวด
25
เอามาเข้าแว่นมา นิดนึงนิดนึงอย่าดึงมือกลับ เขาเห็นไหมเนี่ยมันหันข้างใน
เห็นไหม เออ
เออ
หามุมหามุม
เอาแว่น เอาแว่นจับข้อมือเข้ามา
ที่แผ่นช่อง
เหรอ
อ้าวไม่ต้องจงเตียเลยอ่ะ
รุ่นหนึ่งนะพี่ เดี๋ยวน้าแว่นมาผ่านะ เนี่ย เดี๋ยวผมถอดอุปกรณ์ให้น้าแว่นบิดข้อมือออกอย่างนี้ข้อหาออกจากกันนะโอเค นิดนึงครับ กัดฟันไว้ไม่ต้องมองกัดฟันไว้เอาแว่นจับมือซ้ายมือซ้ายมา
อ่า
อย่าเกร็งอย่าเกร็งมือปล่อยมือตามสบายครับนิดนึง อดทนนิดนึง
นิดเดียวนิดเดียวหลุดแล้วหลุดแล้ว
ปวดนิดเดียว เอาแว่น ตา
ที่ผ่านการ
โอเคค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
ยากมาก
งานนี้ งาน เอางาน
อืม
เอามือถือพี่มาอันนึงนั่นแหละ
เดี๋ยวดูคนทำ
เดี๋ยวจะให้ออกหน้าหนึ่ง
หน้าได้แน่
นั่นนานๆ อย่าไปเพิ่มค่าเจ๊กับบอกผมนะ
ถ้าปล่อยนานก็จะเป็นลักษณะนั้น
ใช่
เราเป็นคนที่ชอบใส่อะไรแปลกๆ
อมเลยนะ อย่าเก่งอย่าเก่งปล่อยมือตาม
ต้องใส่เวตาดีนไหม
ไม่ต้องใส่เดี๋ยวให้เขาไปโรงพยาบาลเอาก๊อซพันไว้ให้เขา
เจ็บมาดูแล้ว
อย่าเก่งอย่าเก่งปล่อยมือตามสบาย จะได้ไม่ต้องจับ นิดนึง
คนครับ เช็คมาแล้ว อยากรออยากเท่อะไรอย่างเงี้ย
นี่ต้องเอาไปทายานิ้ว
เดี๋ยวไปหาเทพธาริน
เดี๋ยวไปหาหมอเลยไปโรงพยาบาล
ไปฉีดยาไปฉีดยา ฉีดยามันฆ่าเชื้อมัน
ยาฆ่าเชื้อ
ดีนะตัดสินใจมานี่เลยเพราะว่าช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์บอกให้ดิ่งมานี่ ผมก็ช่วยไม่ได้ช่างบอก
ซ่อมมอเตอร์ไซค์มันจะมาช่วยได้ยังไง
ไม่คิดว่ามันจะง่ายไงที่เขาตัดเหล็กตัดอะไรอย่างนั้นจะตัดได้ความคิดนะ ความคิดของผมเอง
เนี่ยเรียกถูกคนเลยว่า ถามพี่ก็ดู
มาหาผมผมจะตามคนอื่นมา
ก็ยังดีนะมีคนตามให้
แล้วบอกพวกกันนั้นไปตามคนอื่น
เออเว้ย
เบอร์ก็ไม่มีเลยนะ
มีดิก็ไม่มีจะโทรขึ้นมาได้ไงอ่ะ
พวกกันก็ไม่ใช่ตัวเราคนอื่นนะ
ซึ้งอ่ะ
เอ้ย ผมเข้าใจว่าไอ้หน่องมันจะอยู่ใกล้ๆอ่ะผมเกรงใจพี่
เคสโหดเนี่ยไม่ค่อยมีใครเขาออกตัว
เออ
คนสวยยิ้มใหญ่เลย
ง่ายๆผมก็อยากจะทำเอง
คนสวยยิ้มใหญ่เลย
เริ่มเป็นแล้วใช่ไหมคราวหน้าทำงานต่อด้วยกันได้
ได้
โอเครู้เรื่อง
นานๆได้ทำนานๆได้ทำงานร่วมกันที
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากไปเที่ยวไทยนะไม่ใช่สิ
ครับผม
รีบไปหาหมอคืนนี้
ดีดี
ครับ
เลย
แล้วมันตัดออกแล้วไงตัด
ครับ